สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพรพันธ์ ดลจิตคณาศิลป์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูก็อยากจะแนะนำโรงเรียนของหนูสักเล็กน้อยนะคะ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนะคะโรงเรียนของเรานะคะ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 1,200 กว่าคนนะคะ แล้วก็ครูอยู่ประมาณ 50 คนค่ะ ในจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,200 กว่าคนนี้นะคะ ก็มีอยู่ 400 กว่าคนค่ะ ที่ต้องพักอาศัยอยู่ในหอพักที่ทางโรงเรียนได้จัดหามาให้นะคะโดยการช่วยเหลือของท่านผอ.สมประสงค์มั่งอนะ ผู้อำนวยการของโรงเรียนเรานะคะ ทีนี้ในการมาอยู่ร่วมกันในหอพักนะคะ ก็เป็นการดูแลเป็นภาระทุกอย่างของคุณครูค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นะคะ แล้วก็จึงไม่ได้รับความช่วยเหลือใด ๆ จากภาครัฐนะคะ ทีนี้ความขาดแคลนมันก็เลยเกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นวัยที่กำลังกินกำลังนอน ในสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มนี่ค่ะ ทุกอย่างก็เลยจำเป็น แล้วก็ค่อนข้างจะขาดแคลนในภาวะที่ไม่มีการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ทุกอย่างเป็นภาระของท่านผอ.แล้วก็คุณครูค่ะ ทีนี้ด้วยความรับผิดชอบเหล่านี้นะคะ คุณครูแล้วก็ท่านผอ.นะคะ ก็ได้เผยแพร่เรื่องราวของพวกเรานะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในอำเภออุ้มผาง เที่ยวชมน้ำตกทีลอซูนะคะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็มีการช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามานะคะ แต่ว่าการเรียนของพวกเรานะคะ ทุกปีก็จะมีคนที่จบไป แล้วก็น้องๆที่เข้ามาใหม่วนเวียนอย่างนี้ทุกปีนะคะ แล้วก็นับวันเนี่ยจำนวนนักเรียนที่มาพักอยู่ในหอพักก็จะเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้สิ่งของเครื่องใช้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ยังต้องใช้อยู่นะคะ ทีนี้สิ่งที่ขาดแล้วก็โรงเรียนจำเป็นต้องใช้นะคะ ก็ขอยกเอาคำของท่านผอ.มาพูดแล้วกันนะคะ ว่ามีอยู่2อย่างค่ะที่โรงเรียนของเราขาดนะคะ ก็คือของที่กินได้กับของที่ใช้ได้นะคะ อะไรที่กินได้นี่ขาดหมดเลยค่ะ แล้วก็อะไรที่ใช้ได้ก็ขาดหมดนะคะ ก็อยากจะฝากท่านผู้มีจิตเมตตานะคะว่าถ้าท่านจะเมตตาพวกเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้มาเยี่ยมพวกเรานะคะ แล้วก็เป็นการมาเที่ยวก็ได้ค่ะ มาเที่ยวอุ้มผาง แล้วก็เที่ยวชมทีลอซูนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมพวกเรานะคะ มาเยี่ยมพวกเราได้ แล้วก็มาให้กำลังใจ ถ้าหากว่าท่านอยากจะช่วยเหลือนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ของที่กินได้กับของที่ใช้ได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ